สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 67 นะครับ นี่ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะ นี่จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ก็ฮานอยเหมือนเดิม ก็วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ก็ลงแนวทางลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องด้วยนะครับ เป็นแนวทางเหมือนเดิม นี่วันจันทร์บางคนก็หยุดพักผ่อนนะครับเนาะ เดินทางไปไหนมาไหนก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะ ขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง ส่วนใครไม่ไปไหนก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะ วันนี้มีฮานอยให้ลุ้นนะครับเนาะ วันนี้มีเวลาลงคลิปนะครับเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลง แต่ก็ลงในช่องชุมชนเหมือนเดิมครับเนาะ ฮานอยกระท่อนกระแท่นหลายวันเนาะ วันนี้ลงคลิปให้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็นี่วันจันทร์แล้ว วันศุกร์ก็จะถึงวันคิวรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ นี่ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน นี่ลงแนวทางให้ฮานอยนะครับ มีเวลาต่อด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิม ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้จะเป็นยังไง จะกลับมาได้ไหม หลังจากกระท่อนกระแท่นมาหลายวันนะครับเนาะ วันนี้เด่น 3 นะครับ วันนี้ฮานอยวันนี้เด่น 3 เด่น 0 นะครับ เด่น 3 เด่น 0 จับคู่นะครับ 04 05 06 30 35 36 64 65 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ <coughs> วันนี้เด่น 3 เด่น 0 จับคู่ 04 05 06 30 35 36 64 65 นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 36 นะครับ 30 06 36 30 06 นะครับ สามคู่นะครับเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีให้ลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 536 530 506 564 นะครับ สี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 536 นะครับ แล้วก็ 530 506 สามชุด ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 26 วันจันทร์ ก็ลืมไปนะครับเนาะ ก็สำหรับคอฮานอยมีให้เลือกสองช่องทางนะครับ นอกจากแนวทางบ่าวสารคามแล้วยังมีแนวทางของเซียนทวีด้วยนะครับ แนวทางเซียนทวี มีแนวทางดีๆ แม่นๆ ให้ทุกวันนะครับเนาะ ก็เบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ไว้เลยนะครับ ของเซียนทวี ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย ใครชอบนะครับเนาะ ชอบของเซียนทวีก็จัดไป ชอบของบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะ ว่าเปรียบเทียบกันอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ จัดไปเลย แนวทางของเซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ ทัก บันทึกไว้เลยนะครับเนาะ 092 523 8576 092 523 8576 นะครับ แนวทางของเซียนทวี เอ้ย เบอร์ไลน์นะครับของเซียนทวี ส่วนไอดีไลน์นะครับ ก็ทวี 78873 ทวีนะครับ TAVEE 788739 TAVEE 788739 นะครับ ไอดีไลน์เซียนทวีนะครับเนาะ บันทึกไว้ ไลน์ไปขอได้เลย สำหรับคอฮานอยนะครับ มีแนวทางดีๆ แม่นๆ ให้ทุกวันนะครับเนาะ เซียนทวีแจ้งข่าวมา ก็บันทึกไว้นะครับ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย ไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะ ไม่ลงคลิปให้ ลงเฉพาะรัฐบาลไทยนะครับ ค่อยมีเวลานะครับเนาะ เวลาไม่ตรงกันนะครับ เวลาไม่ค่อยตรงกันก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ อัดเฉพาะรัฐบาลไทย ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ก็ส่วนของแนวทางบ่าวสารคามที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็ ใครงบน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิม ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ ก็คือ 36 30 06 นะครับ สามคู่ 36 30 06 เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ชอบที่สุดเลยวันนี้ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ก็คือ 536 530 แล้วก็ 506 ตามลำดับนะครับ ก็ทั้งสองตัวสามตัวก็ครบนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปเลย ถ้าชอบไม่ชอบเหมือนบ่าวสารคามคัดให้ก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ห้าคู่ที่เหลือ ถ้าไม่ชอบ 36 30 06 นี่ 35 65 40 50 ก็จัดไปเลยนะครับเนาะ แต่วันนี้ชอบที่สุดเลยคือสามคู่นี้นะครับเนาะ 36 30 06 สิวันนี้จะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหม จะกระท่อนกระแท่นมาหลายวัน วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะครับเนาะ ขอให้จับทางได้ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วนสำหรับแนวทางฮานอย ถ้าอย่างของเซียนทวีก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับ แนวทางมีสองทางเลือกให้ มีสองช่องทางเลือกให้เลือกนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับ บันทึกเบอร์ไว้นะครับเนาะ แล้วก็ไลน์ไปขอได้เลยสำหรับเซียนทวี ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ